วิธีการดาวน์โหลดแอป DMR-Connect ให้ผู้ใช้ไปที่แอป Play Store แล้วกดที่แอป Play Store กดที่ไอคอนค้นหาแถบด้านล่างมือถือ จากนั้นกดที่ช่องค้นหาแอปและเกมให้พิมพ์คำค้นหาคำว่า DMR-Connect แล้วกดปุ่มค้นหาที่มุมขวาล่างของแป้นพิมพ์มือถือ กดไปที่แอป DMR-Connect กดปุ่มติดตั้ง รอจนกว่าจะติดตั้งสำเร็จ เมื่อติดตั้งสำเร็จแล้วให้กดปุ่มเปิดเพื่อเปิดใช้งานแอป DMR-Connect ระบบแสดงหน้ากรอกรหัสสมาชิก ให้ทำการกรอกหมายเลขสมาชิกที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้ไว้ให้ครบถ้วน จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ ระบบจะแสดงหน้าขอสิทธิการเข้าถึง ให้ผู้ใช้งานไปที่กล่องที่มีคำว่าบลูทูธให้กดปุ่มอนุญาต จะมีป๊อปอัพขอสิทธิ์ที่จำเป็นแสดงขึ้นมา เมื่อผู้ใช้อ่านข้อมูลและอนุญาตให้ใช้ตามสิทธิขอให้กดปุ่มอนุญาต แล้วกดขณะใช้แอป จากนั้นกดอนุญาตอีกครั้ง เมื่อดำเนินการครบถ้วนแล้วถัดไปให้กดปุ่มดำเนินการต่อ ระบบจะแสดงหน้าเริ่มต้นการใช้งานของแอป DMR-Connect เพื่อพร้อมใช้งานต่อไป